ย ก็ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับ ที่ ฝ่าฟันกันมาจากเริ่มต้นสามคน จนตอนนี้หนึ่งร้อย <laughs> ผมก็ดีใจเลยแล้ววันนี้ผมก็จะมาแจกกอลลี่ ก็เหมือนเดิมให้ทุกคนส่งชื่อมาในคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะ <laughs> ตื่นเต้น เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกกอลลี่นะ แล้วก็ ผมกะจะทำสองรางวัลนะ แต่ว่า ผมกลัวตัวมันไม่ดีพอ เดี๋ยวผมจะแจกกอลลี่เป็นรางวัลแรกกับ ท็อกซิกเป็นรางวัลที่สองแล้วกัน รางวัล โอ้ย ผมพูดเริ่มผิดแล้ว <laughs> สุ่มตัวหน่อย โอ้ เกลือ <laughs> อีกรอบนึง โอ้ เกลือเหมือนเดิม ถอดเสื้อ เกลือ เกลืออีกแล้ว รับเพชร ท็อกซิก ผมจะส่งให้ สามสิบห้า เพชรนะ รางวัลที่สองอ่ะ มีกอลลี่รางวัลแรกกับท็อกซิกรางวัลที่สอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะ และก็อย่าลืมส่งชื่อลงส่งชื่อชื่อมาด้วย <laughs> ผมจะได้ส่งให้ สำหรับคลิปก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ